กว้าง เดินมาติดถนน นี่ นู่น นี่ ทุบ อุ้ย เดินยาก นี่ ตรงร่องนี้ ที่ดิน อุ้ย ปึ๊บ มานี่ จนถึง ถนน ที่ติดถนน ยาวถนน อันนี้มีหลัก หลักแดนอยู่ตรงนี้ หลักเขตแดนอยู่นี่ โคนอยู่นี่ แล้วก็นี่ถนน ติดถนนอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็ ยาว ตะกี้ที่ถ่ายมาจากตรงโน้น ตรงนี้หลักแดน โน่น ติดถนน นี่แดนอยู่นี่ โน่น ปึ๊บ โน่น โน่น ปึ๊บมาเดิน นี่แดน ปึ๊บถึงโน่น ถึงโน่นถนนติดหน้าถนนยาวเลย